แป้งชอบสีอะไร
สีน้ำตาล
ไม่ใช่
เอ้าไม่ใช่ได้ไงสีน้ำตาล
<laughs> เอาไปเรื่อยๆเออแป้งเกิดวันที่
อุ้ยไม่รู้สิบห้า
วันอะไร
วันพฤหัส เฮ้ยเหรอ <laughs> วันอาทิตย์ปะ ชอบจำสับสนระหว่างโจ้กับโจ้กับโจ้กับเบฟอะ
ตอบมาว่าใคร
ฮะ กับโจ้กับเบฟจริง
เออปีพศอะไร
อืม
พศอะไร
สองห้าสองสี่
เอาไงดี เออ อะไรอีกอะ กับข้าวที่แป้งชอบกินมากที่สุด
พายชอบกินมาก โอ้โหเยอะ ตำซั่วปูปลาร้าก็ได้
อีกอย่างหนึ่ง
ตำปูปลาร้า
อีกอย่างหนึ่ง
อีกอย่างหนึ่งเหรอ อืม ยำขนมจีน
ไม่ใช่หมูกระทะเหรอ
เอ้านับด้วยเหรอ
<laughs>
เออนึกว่าเป็นเมนู
เออ เออ เมนูกาแฟที่แป้งชอบสั่ง
มอคค่า
อื้อหือ ร้านอาหารที่แป้งชอบ
อ่าชอบ โคแก้วหมูทะ ใช่ไหมโคแก้วหมูทะ
อ่าอ่าอีกที่หนึ่งอ่ะ
โคขุนนวลจันทร์
<laughs> อีกที่ไม่ใช่อีกที่หนึ่งคือ
เอ้าโคขุนนวลจันทร์ไม่ใช่เหรอ
อ่าอ่าใช่ใช่อีกที่หนึ่งอ่ะ
ร้านที่ชอบ
อีก
ไม่รู้เบบจะชอบปอประทีปหรือเปล่าไม่รู้
<laughs> นัวคักของฉันไปไหน
เขาไป เขาไปกับบีบ่อย
นัวคักของฉันไปไหน
อโนคัก
<laughs>
ไม่ไม่ พยายามนึกที่ไปบ่อยๆ
อะไร